ตอนที่125อสูรกระสาร้องด่ากลางเมฆ กระบี่เหินเวหากลับกลายเป็นลำแสงสายหนึ่งพุ่งไปยังเบื้องล่างว้า จิ้งจอกม่วงกับกระสาขาวเพิ่งเจอกับประสบการณ์ทะยานขึ้นครานี้กลับถูกบังคับให้ต้องทิ้งดิ่ง เร่งขึ้นเร่งลงราวกับพลิกแม่น้ำคว่ำทะเลกระบี่ยังไม่ทันแตะถึงพื้นเมิ่งเสลีก็เอนร่างไปทางด้านหลังด้วยท่าทางปราดเปรียว บิดเอวฉวยเอาคบไฟในมือทหารอสูรตัวหนึ่งมายิ้มพูดว่าข้าขอยืมใช้สักครู่ พลทหารอสูรที่กำลังค้นหานักโทษหลบหนีเห็นเบื้องหน้าส่ายไหวในมือก็เหลือแต่ความว่างเปล่าฉะนั้นมันก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก กระทั่งปรากฏลำแสงขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้งมันถึงได้รู้สึกตัวตะโกนร้องออกมาเสียงดัง นักโทษอสูรหนีไปแล้วจังหวะอาศัยจังหวะตอนกระบี่เหินไปหาพุ่งทิ้งดิ่งเมิ่งเซหลีฉวยคว้าคบไฟ สนโสแม้จะรู้สึกหวาดกลัวแต่ด้วยความกลัวกลับไม่อาจเอาชนะความรู้สึกถวิลหาเฒ่าเสินหน้าเกรงขามได้มันรวบรวมความกล้าตะโกนบอกว่าอาวุโสข้าต้องไปท่านรอข้ากลับมานะ ส่วนเฒ่าเสินครั้งนึกถึงอสูรตัวน้อยงดงามที่ขดอยู่ในกรงเล็บของตนหางแหลมสั่นระลิกโง่เขลามันก็ยิ่งรู้สึกว่า ตนเองรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ยิ่งจึงคำรามอย่างโมโหรีบไปรีบไสหัวไปเดี๋ยวนี้ มันพลิกตัวไปมาอยู่ใต้เจดีย์มุดหัวเข้าไปในดินลึกมากขึ้นด้วยความที่ร่างกายใหญ่โตไม่ต่างกันใดกับมังกรพระสุธาพลิกกายทำเอาทะเลเพลิงชั้นหนึ่งคลื่นซัดโถมกระหน่ำพลังนับพันปีของเฒ่าเซินเอ่อท้นเจิ่งนองเจดีย์สั่นไหวไม่หยุดลำแสงกระบี่พุ่งทะยานขึ้นฟ้าเมิ่งสลีออกแรงเหวี่ยง คบไฟหมุนเป็นวงผ่านรอยแตกบนหลังคาเจดีย์หล่นลงบนกระท่อมร้างของฟ้ากระท่อมหญ้าฟางของจิ้งจอกม่วง ตอนเมิ่งเสลีทะยานร่างออกจากอุโมงค์ใต้ดินทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วรุนแรงไหสุราในอุโมงค์10 กว่าไหระเบิดขึ้นพร้อมกัน สุราร้อนแรงสาดเซนสาดซ่านเซนสาดกระจายไปทั่วทั้งห้องกระท่อมหญ้าฟางแห้ง ลุกติดไฟได้ง่ายมีสุราร้อนแรงสายลมโถมกระหน่ำช่วยเสริมเปลวไฟก็ยิ่งลุกลามรวดเร็วทหารอสูรที่เดินล้มคว่ำอยู่บนเจดีย์ชั้น3พอเห็นอสูรนักโทษบินออกไปนอกเจดีย์ก็รีบร้อนลงจากเจดีย์หมายไล่ตาม แต่ใครจะไปนึกถึงว่าพวกนั้นกลับกล้าย้อนกลับมาเผาเจดีย์นับเป็นการกระทำอุกอาจเหนือความคาดหมายป้องกันจนป้องกันไม่ไหวยามนี้จิ้งจอกม่วงคุ้นเคยกับความเร็วเช่นนี้แล้วมันไม่กล้าส่งเสียงกรีดร้องใดๆอีกตรงกันข้ามกับรู้สึกตื่นเต้น งดงามหมดจดมันปรบมือยิ้มพูดจอมอสูรเขาหลิงซานคิดใช้เจดีย์นี้สืบชาวอสูรไม่ให้มีใจคิดคดทรยศฉะนั้นพวกเราก็ยิ่งต้องเผาให้ชาวอสูรทั้งหลายไม่ต้องหวาดกลัวอีกกระสายขาวหน้าเปลี่ยนสีพูดตบทจิ้งจอกม่วงว่าแย่แล้ว มองลงไปจากบนกระบี่ป่าเขาขาดสะบั้นแผ่นดินไหวสั่น ฝูงสัตว์วิ่งเตลิดจากไกลเข้ามาใกล้ทหารอสูรมีปีกบินตามแม่ทัพเหยี่ยวไปหมดสิ้นในเจดีย์เหลือก็แต่ทหารอสูรเดินเท้าว่ากันตามแผนที่เมิ่งสลีวางไว้ พวกเขาขี่กระบี่เหาะเหินอยู่กลางอากาศทหารอสูรเฝ้าเจดีย์ไม่มีทางไล่ตามทันได้ ทว่านึกไม่ถึงว่ากองอสูรของจอมกองหนุนของอสูรจอม กองหนุนโอ้ยตายตายตาย ทหารอสูรเฝ้าเจดีย์ไม่มีทางไล่ตามทันได้ทว่านึกไม่ถึงว่ากองหนุนของจอมอสูรเขาเหยซานจะมาถึงเร็วเกินกว่าที่พวกเขาคาดหมายไว้ จิ้งจอกม่วงเองก็เห็นสถานการณ์ชัดแจ้งมันพูดอย่างกระวนกระวายนอกจากพวกเขาเหยซานแล้วยังมีอสูรอีกกลุ่มไม่ใช่หอยขาวแต่หากเป็นพยัคฆ์เหลือง ที่แท้แม่ทัพพยัคฆ์และหมีดำต่างรีบเร่งเดินทางมาจากคนละตำแหน่งล้วนห่างจากยอดเจดีย์สีดำ10 ลี้ความเร็วในการเคลื่อนกำลังหรือก็ใกล้เคียงกันยามนี้ทหารอสูรทั้งสองฝ่ายบังเอิญพบเจอกันบนทางแคบ ใต้เจดีย์เจิ้นยาวทหารจำนวนมากของทั้งสองฝ่ายทหารเผชิญหน้าอยู่ด้วยกันมองหน้ากันไปมาทหารชั้นผู้น้อยเดินอยู่ข้างหน้ามีอสูรชั้นสูงรั้งท้ายอสูรหัวหน้าของทั้งสองฝ่ายยังไม่ทันได้ปรากฏตัวทหารเฝ้าเจดีย์ก็วิ่งออกมาก่อนชี้ไปบนท้องฟ้าสกัดนักโทษอสูรไว้ เพียงชั่วพริบตาหมาในหมาป่าเสือเสือดาวงูแมลงหนูมดต่างพากันเงยหน้ามองดูกระบี่เหินไปหาบนฟ้า เหล่าอสูรจ้องมองกระบี่เหินไปหาไม่ต่างอะไรกับเรือลำน้อยกลางทะเลใบหลิวแบบบางกลางสายลมทั้งเล็กทั้งอ่อนแอจิ้งจอกม่วงประสาน กับกระสายขาว <laughs> จิ้งจอกม่วงกับกระสาขาวหนาวสะท้านไปทั้งใจความคิดแบบเดียวกันปรากฏขึ้นในสมองไม่ได้มันหมายจบกัน พวกเราจะฝ่าวงล้อมหนาหนักเช่นนี้ไปได้เช่นไรท่ามกลางสถานการณ์ล่อแหลมจู่ๆเมิ่งเสลีก็ตะโกนขึ้นกองหนุนของข้ามาแล้วมาได้จังหวะจริงๆลงมือ เขาควบรวมพลังปราณตะโกนเสียงกระจ่างชัดดังลอยออกไปไกลน้ำเสียงเปี่ยมด้วยความรู้สึกปิติยินดีที่มีกองหนุนมาสมทบ ทนไปด้วยกำลังวังชาจอมอสูรเขาเหยซานเป็นหมีดำตนหนึ่งอสูรตนอื่นๆแอบเรียกมันลับหลังว่าหมีตาบอด ก็ด้วยเพราะพอตกค่ำสายตาของมันจะย่ำแย่มองเห็นแค่เงารางๆเท่านั้น ดังนั้นพอได้ยินเสียงตะโกนในใจก็พลันคิดพวกที่อยู่อีกด้านต้องเป็นกองหนุนของนักโทษอสูรแน่กล้าบุกมาถึงดินแดนของข้าเช่นนี้เชียวหรือมันคำรามอย่างโมโหออกมาคราหนึ่งทุบออกด้วยความเดือดดาลบอกว่าข้า แม่ทัพพยัคฆ์ได้ยินเช่นนั้นก็ตะลึงอสูรทรยศปล้นคุกมีพรรคพวกมากมายเช่นนี้หรือ มันเป็นแม่ทัพคนสนิทของจอมอสูรเขาหลิงซานเห็นฝ่ายตรงข้ามบุกตะลุยมาเข้ามาเช่นนั้นมีหรือที่จะยอมแสดงความ อ่อนแอออกมาให้อีกฝ่ายได้เห็นมันคำรามก้องฆ่า ฆ่าให้สิ้นข้าตกรางวัลให้ผู้กล้าเป็นอย่างงาม เดือนดับลมกระโชกเหล่าอสูรตะลุมบอนกันโอลหม่านเพราะมีทหารอสูรจำนวนมากกั้นขวาง ทำให้ดูไม่ออกว่าผู้นำของอีกฝ่ายเป็นแม่ทัพอสูรจอมอสูรตนใดต่อให้มองเห็นแต่เพราะทั้งสองฝั่ง ยังไม่เคยพบหน้าค่าตากันมาก่อนไหนเลยจะรู้จักอะไรกันได้คิดว่าต่างฝ่ายอีกเป็นพวกอสูรทรยศเมิ่งสลีพูดว่าไป กระบี่เหินไปหาพุ่งไกลออกไปจิ้งจอกม่วงกระสายขาว กระสาขาวเพิ่งลงอกได้ไม่ทันไรรอยยิ้มยังไม่ทันได้แขวนขึ้นบนใบหน้าจู่ๆกระบี่เหินไปหากระหักเลี้ยวศอกทำเอาอสูรทั้งสองเกือบถูกเหวี่ยงกระเด็น อสูรทั้งสองเพ่งตามองด้านหน้าคือแม่ทัพเหยี่ยวที่หลงกลบินออกจากเจดีย์เจิ้นเหยาไปตามแผนเล่าเสือออกจากถ้ำ ของพวกเมิ่งสลีอีกฝ่ายกำลังโมโหกระพือปีกบินสูงมีกองกำลังทหารอสูรบินได้อีกกลุ่มติดตามอยู่ทางด้านหลังพุ่งตรงมาทางนี้ ปีกเหยี่ยวเฉกเมฆาบดบังผืนฟ้าในตาเหยี่ยวแหลมคม จ้องจิ้งจอกม่วงกับกระสาขาวเขม็ง ไม่เสียทีที่เป็นกองกำลังของแม่ทัพเหยี่ยวที่รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเพียงชั่วพริบตาพวกมันก็กระจัดกระจายไปทั่วท้องฟ้าเรียงกันเป็นแถวไม่ต่างอันใดกับโซ่เหล็กขวางแม่น้ำปิดกั้นทางไปของกระบี่เหินเวหาเหยี่ยวดำร้องส่งข่าวออกมายาวๆทว่าใต้เจดีย์ยามนี้กำลังสู้รบติดพันหมีร้องพยัคฆ์คำราม เสียงต่อสู้ประหัตประหารดังก้องไปทั่วป่าเขาทหารอสูรต่างติดอยู่กลางสมรภูมิรบหน้ามืดตามัวไหนเลยได้ยินเสียงร้องของเหยี่ยวดำ จีเซียวาดเวียง ไอกระบี่ออกไปคราหนึ่งกระบี่เหินวิหาใต้ฝ่าเท้าพุ่งฝ่าวงล้อมออกไปเมิ่งสลีมองดูการต่อสู้ที่เกิดขึ้นอยู่ทางด้านล่างเขาตัดสินใจ ฉับพลัน จะสู้กันที่นี่ไม่ได้พวกเราต้องล่อมันไป เขาตบนกกระสาเบาๆว่าเจ้าด่าเก่งไม่ใช่หรือไรรีบด่าเร็วเข้ากระสาขาวตะลึงกระแอมออกมาคราหนึ่งก่อนจะกลายร่างเป็นมนุษย์ร่างมนุษย์ของมันคือเด็กหนุ่มหน้าตางดงามห่อคลุมร่างไว้ด้วยเสื้อคลุมขนกระสามีรัดเกล้าหยกอยู่บนศีรษะอาภรณ์ขาวเต็มไปด้วยขนกระสาสะบัดไหวตามลมและดูงดงามสูงส่งหยิ่งยโสไม่ต่างอะไรกับเทพเซียน เด็กหนุ่มใช้พลังอสูรควบรวมเสียงส่งเข้าไปในหูของแม่ทัพเหยี่ยวตรงๆเจ้าเหลียวโยน เจ้าเหยี่ยวโล้นขนร่วงหมดตัวแล้วจะงอยปากหรือก็เหมือนจะหลุดอยู่รอมร่อทั้งแก่ทั้งอัปลักษณ์อุจาตาเป็นบ้า จิ้งจอกม่วงสะบัดตัวกลายร่างเปลี่ยนตัวเองเป็นเด็กหนุ่มหน้าตางดงามสวมใส่อาภรณ์ยาวคอกลมสีแดง ประดับรัดเกล้าสีม่วงทองไว้บนศีรษะรองเท้ายาวปักลายเมฆาสีม่วงและดูสูงส่งภูมิฐานเขาทำตัวเป็นทัพเสริมอ้าปากร้องด่าช่วยกระสาขาวตอนเกิดมาไม่ใหม่ยายมารดาเจ้าถึงไม่โยนไข่ลงพื้นทำน้ำแกงไข่ให้ข้ากินเสียทีอุตส่าห์เลี้ยงดูฟูมฟักเจ้าจนเติบใหญ่แต่กลับไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณรู้ชนิดนางน่าจะไปฟักไข่ไก่แทนดีกว่า เดิมเมืองเสียคิดปกติแล้วนกกระสาทั่วไปจะกระสาร้องขับขานกลางเมฆาแต่กระสาตัวนี้กลับกระสาร้องบริพาทกลางเมฆาทว่าพอได้ยินจิ้งจอกม่วงเอ่ยปากเขาก็รู้ได้ทันทีว่าวาจาสกปรกพวกนี้กระสาขาวเรียนรู้มาจากใครแม่ทัพเหยี่ยวโมโหสองตาแดงก่ำเลือดร้อนพุ่งขึ้นหัวมันไม่สนใจบัญชาทหารล้ออสูรล้อมจับกุมอีกต่อไป ส่วนก็แตกกระพือปีกพุ่งเข้าเล่นงานอีกฝ่ายฟันคมปากแหลมคอยดูเถอะเจ้าข้าจะถอนฟันเจ้าให้หมดปากวันนี้ไม่ฆ่าพวกเจ้าให้ตายข้าไม่ขอเป็นอสูร มันเร่งความเร็วขึ้นอีกไม่ต่างกันใดกับธนูออกจากแหล่งจนทหารอสูรคนอื่นไม่อาจตามทันครั้นเห็นพวกนักโทษอสูรกับเหยี่ยวดำกลายเป็นลำแสงสองสายหายลับไปในชั่วพริบตาเช่นนั้นทหารเฝ้าเจดีย์เจินยาวก็สองตาเบิกโพลงอ้าปากค้างคิดจะตามไปก็ไม่รู้จะตามไปทางใด พอหันไปดูที่นอกเจดีย์ทหารอสูรสองฝ่ายต่างตะลุมบอนสู้รบกันจนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครฝ่ายกันแน่ที่เป็นพวกของนักโทษอสูรฝ่ายใดเป็นฐานกองหนุนเจดีย์เจินยาวยังคงลุกไหม้ ฐานรากคอนแคนงอนแง่นทะเลเพลิงชั้นหนึ่งเดือดพล่านยอดเจดีย์ไฟจากกระท่อมหญ้าฟางลุกลามกลืนกินป่าไผ่ทั้งผืนมองดูไกลๆเจดีย์เจินยาวยามนี้ไม่ต่างอะไรกับคบเพลิงที่ถูกชูขึ้นฟ้าทหารเฝ้าเจดีย์เจินยาวบอกไม่อย่างนั้นนะปล่อยให้พวกเขาสู้กันไปก่อนพวกเราไปดับไฟดับไฟยังไงก็ไม่มีทางผิด เสียงร้องด่านั้นหยาบคายชวนหัวร้อนเป็นที่สุดสองเหยี่ยวดำสองตาราวกับพ่นไฟได้แต่ว่าปากกลับมีเพียงหนึ่งเดียวแต่แข่งด่ากับนกกระสาขาวกับจิ้งจอกม่วงก็ยังไม่พอไหนเลยจึงเวลาส่งข่าวเรียกอสูรอื่นกระสาขาวร้องด่าเมามันทว่าในใจกลับนึกเศร้ากระซิบพูดกับเมิ่งเซียหลีเจ้าให้ข้าด่าข้าก็ด่าแล้วแต่ทำเช่นนี้คงได้รนหาที่ตายกระมังเสียดายปีกสองข้างของข้าบาดเจ็บขยับไม่ได้หรือสวรรค์ต้องการเห็นข้าตาย จิ้งจอกม่วงก็พูดขึ้นด้วยเช่นการข้าตายไม่ได้ข้ายังต้องไปล้างแค้นจอมอสูรเขาหลิงซานถึงร่างกายภายนอกจะไม่รับบาดเจ็บแต่ว่าพลังอสูรในกายเพราะถูกผนึกไว้เนิ่นนานจึงไหลเวียนติดขัด มันรู้แน่แก่ใจยาดีว่ายามนี้มันไม่อาจเอาชนะเหยี่ยวดำที่อยู่ในสภาวะสมบูรณ์พร้อมไอสังหารเต็มเปี่ยมได้ เมิ่งเสี่ยหลีอาจทนฟังพวกมันพูดจาท้อแท้เขายิ้มพูดว่ายังเร็วไป จี้เซียวยิ้มจางๆ คู่ร่วมบำเพ็ญตัวน้อยเบิกบานใจเท่านี้เขาก็พอใจแล้ว จบตอนที่125ขอบคุณครับ